ระวังขับรถมาตั้งนานเพิ่งรู้ ส่วนใหญ่เปิดไฟเลี้ยวผิดอันตรายมากค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คุณขับรถการเปลี่ยนช่องทางหรือว่าเลี้ยวเข้าซอยก็ต้องชิดขอบทาง แต่กว่าจะชิดเนี่ยก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเป็นสัญญาณบอกคันหลังให้ทราบ แน่นอนนะคะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็มีกฎต้องมีกฎมีระเบียบที่ต้องรู้ หลายคนค่ะอาจจะลืมไปแล้วว่าต้องเปิดห่างจากจุดที่ต้องเลี้ยวเท่าไหร่ถึงจะถูกต้องและปลอดภัย วันนี้นะคะ PEAK TIME เลยจะมาบอกเรื่องนี้เพื่อให้คุณผู้ชมทำถูกต้องแล้วก็ช่วยลดความเข้าใจผิดและป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ โดยข้อที่1เลยนะคะ ต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนถึงจุดเลี้ยวนานแค่ไหน เรื่องนี้เองนะคะมีการระบุเอาไว้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีพ.ศ. 2522 มาตรา 36 ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ขับขี่ที่ต้องการจะเลี้ยวรถเปลี่ยนช่องจราจรหรือว่าแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้าในระยะทางไม่น้อยกว่า 30 เมตรก่อนที่จะทำการเลี้ยวหรือว่าเปลี่ยนช่องจราจรระยะ 30 เมตรเทียบเท่ากับอะไรเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะระยะ 30 เมตรเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้กับ 1 เลยความยาวของเสาไฟฟ้าประมาณ 2-3 ต้นความยาวของรถยนต์ขนาดกลางต่อกันประมาณ 6 คันค่ะและการให้สัญญาณในระยะนี้ก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่ที่ตามมาข้างหลังเราหรือว่ารถที่สวนไปมามีเวลามากพอที่จะรับรู้แล้วก็เตรียมชะลอความเร็วหรือว่าปรับเปลี่ยนทิศทางได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อที่2วิธีการให้สัญญาณไฟอย่างถูกต้องที่ควรทำถึงแม้ว่ากฎหมายค่ะจะกำหนดระยะทางขั้นต่ำไว้ที่30 เมตรแต่ว่าการใช้งานจริงจังหวะและสถานการณ์ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะเพื่อให้การสื่อสารบนท้องถนนมีประสิทธิภาพสูงสุดควรพิจารณาปัจจัยต่อไปนี้ประกอบด้วยเช่นกันค่ะโดยหนึ่งเลยก็คือความเร็วของรถหากคุณขับขี่ในเมืองหรือว่าเขตชุมชนในความเร็วต่ำค่ะการให้สัญญาณล่วงหน้าที่ระยะ 30-50 เมตรถือว่าเพียงพอเพราะว่ารถที่ตามมาเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ชะลอความเร็วได้ทันหากคุณขับขี่บนถนนใหญ่หรือว่าทางหลวงที่ความเร็วสูงแล้วเมื่อใช้ความเร็วสูงก็ควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยเลย 100-150 เมตรหรือมากกว่านั้นเพื่อให้ผู้ขับขี่คันอื่นค่ะมีเวลาในการตัดสินใจแล้วก็ลดความเร็วลงอย่างปลอดภัยการให้สัญญาณกระชั้นชิดจนเกินไปอาจจะทำให้รถคันหลังเบรกไม่ทันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะต่อมาข้อที่2ค่ะสถานการณ์เฉพาะหน้าคือถ้ามีซอยหรือว่าทางแยกที่มันใกล้กันเนี่ยแล้วถ้าหากมีทางแยกหรือว่าซอยที่มันอยู่ติดๆกันเลย อย่าเพิ่งรีบเปิดไฟเลี้ยวเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้รถคันอื่นเข้าใจผิดได้ว่าคุณจะเลี้ยวเข้าซอยก่อนหน้า คุณควรจะรอให้รถของคุณเนี่ยผ่านซอยหรือว่าผ่านทางแยกที่ไม่ต้องการไปก่อน แล้วค่อยเปิดสัญญาณไฟเมื่อใกล้ถึงทางเลี้ยวจริงค่ะ กรณีการเปลี่ยนช่องจราจรทุกครั้งนะคะ ก่อนเปลี่ยนช่องจราจรทุกครั้งควรเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้อย่างน้อย 3-5 วินาที เพื่อให้สัญญาณไฟกระพริบสักครู่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มหักพวงมาลัย เป็นการให้เวลาค่ะเพื่อนร่วมทางได้เตรียมพร้อม ไม่ใช่เปิดปุ๊บเปลี่ยนเลนปั๊บมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้ค่ะ ก่อนเปิดไฟเลี้ยวก็ต้องดูรถคันหลังให้ดีก่อนนะคะ เปิดระยะทันทีเนี่ยไม่ได้ เขาไม่ให้อย่าไปโวยวายเขานะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ต้องทำอย่างไรหากเจอรถเปิดไฟเลี้ยว กรณีที่คุณขับรถแล้วก็ไปเจอรถที่เปิดไฟเลี้ยว หากเป็นระยะที่เหมาะสมแล้วก็สามารถให้เขาไปได้ ก็ให้เราเนี่ยชะลอแล้วก็เปิดทางให้เขาได้เปลี่ยนเลน การที่ไม่ให้บางกรณีเนี่ยอาจจะต้องดูนะคะ เพราะว่าระยะทางเนี่ยมันใกล้กันเกินไปไหมกระชั้นชิดไป ไม่ใช่ว่าเขาเปิดมาแล้วคุณไม่อยากให้แซงเราเหยียบพุ่งออกไปเลย ซึ่งมันก็จะเป็นการเสียมารยาทบนท้องถนน แล้วก็จะดูเป็นการแล้งน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางไปสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงในการเปิดไฟเลี้ยว ข้อที่1เลยก็คือการเปิดไฟเลี้ยวที่ระยะกระชั้นชิด หากคุณเปิดไฟเลี้ยวในระยะที่ใกล้กว่า 30 เมตร หรือว่าเปิดพร้อมกับหักพวงมาลัยเลยทันที เป็นพฤติกรรมที่อันตรายอย่างยิ่งค่ะ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่2 เปิดไฟเลี้ยวแล้วลืมปิด คือหลังจากที่เลี้ยวแล้วหรือว่าเปลี่ยนเลนเรียบร้อยแล้ว ต้องแน่ใจค่ะว่าสัญญาณไฟเลี้ยวได้ดับลงแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนแก่ผู้ขับขี่คันอื่นค่ะ กรณีที่3นะคะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวถึงแม้ว่าจะดูไม่เป็นอะไรนะ อาจจะแบบอยู่ในซอกในซอยในหมู่บ้านในที่ชนบท แต่ความประมาทเป็นอะไรที่ร้ายแรงที่สุดคุณผู้ชม เพราะว่ามันเท่ากับว่าคุณเนี่ยไม่ได้สื่อสารเจตนาของตนเองกับเพื่อนร่วมทางเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดแล้วเราเลี้ยวไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ สิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดเต็มๆ เพราะว่าเจตนาของเราก็คือไม่ได้แจ้งให้เพื่อนร่วมทางทราบเลย ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุจำนวนมากนะคะ ในปัจจุบันนี้ ดังนั้นแล้วค่ะ ในเรื่องของการให้สัญญาณไฟเลี้ยวไม่ใช่เป็นเพียงการทำตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นภาษาสากลบนท้องถนนด้วย ที่จะแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทาง ต่อส่วนรวมผู้คนบนท้องถนน การเปิดไฟเลี้ยวในระยะที่เหมาะสมและก็ถูกจังหวะ จะช่วยให้การเดินทางของคุณและก็เพื่อนร่วมทางปลอดภัยและก็ราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ การเดินทางก็จะลื่นไหลได้อย่างสบายๆ ไม่มีติดขัดและไม่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ